ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้นะจะมารีวิวนะฮะเจ้า COMMUTER นะปี 2011 ป้ายฟ้าแท้กำเนิดมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสวยบางเดิมนะครับเดิมจ๋าเลยนะครับลำนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ภายใน VIP Airbus เรียบร้อยนะครับยางใหม่4เส้นเป็นมิชลินนะครับ นี่เลยนะฮะ ดอกลึกๆอย่างนี้เลยนะฮะ ซอกมุมเดิมจ๋านะครับ ใหม่แท้ๆนะครับ นี่ VIP เรียบๆแบบนี้นะฮะนี่แต่ V เต็มนะไม่ใช่ V แปะนะครับสวยๆนะฮะเดิมๆจ๋าเลยนะ ซอกมุมก็เดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูซอกหน้ากันนะครับ ดูซอกหน้ากันหน่อย เนี่ย ใส่ กันชนเลสรอบคันนะครับเดี๋ยวไปดูซอกหน้ากัน กระจกยังเดิมเลยครับนี่ไง โตต้านะฮะ กระจกแท้นะรถเดิมๆนะครับRL อยู่ครบนะครับ ซอกเดิมจ๋านะพักน้ำสวยงามนะครับ ติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะฮะติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับ อินเตอร์สวยงามนะครับ หม้อลมเบรกสวยเนาะ น็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับเดิมจ๋าแบบนี้เลยนะครับ ภาษี68นะครับนี่ รอบคันสีสวยนะครับ ให้ดูแสงสียามเย็นกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ภายในด้านคนนั่งนะคน สวยงามนะครับคอนโซลสวยไม่มีแตกหักนะครับ เลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะสวยทุกแถวไม่มีฉีกขาดนะครับ ซอกมุมเดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับผมไม่เอารถชนมาขายอยู่แล้วนะครับ สวยๆเลยนะ book service อยู่ครบนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเบาะสวยทุกแถว3แถวนะครับมีแขน คอนโซลกลางสวยงามเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ VIP เลี่ยมๆนะ รักษารถดีมากนะครับ นี่ครับ ไม่มีราขึ้นไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มียับนะ เบาะสวยทุกแถวนะแถวที่3ก็สวยนะครับ นะครับ สวยทุกแถวเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แถวที่2สวยงาม แถวที่1สวยงามนะครับ คอนโซลเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้หิ้งหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ เบาะสวยทุกแถวนะครับ พื้นเลี่ยมๆนะ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ประตูกึบกงกึบกับนะ ดูซอกด้านหลังกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดครบเลยนะฮะ เม็ดครบนะฮะแอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะ เม็ดซ้ายขวาครบเลยนะครับ เครื่องเงียบๆนี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะฮะ ซอกเซิร์กนะครับเป็นไงครับ เลี่ยมเลี่ยมเลยนะ เลี่ยมจัดเลี่ยมจัดนะ ภายในด้านหลังนี่เลี่ยมเลยครับ รถสวยนะครับ สีสันก็ มีริ้วรอยบ้างนะตามการใช้งานนะครับ นิดหน่อย แต่ไม่มีชนหนักนะครับฝาท้ายสวยงามนะฮะตัวนี้ ABS ด้วยนะ ปิดเบาๆนะครับ สวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับนี่ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ ไกลๆไปได้หมดนะครับ สวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าลำนี้นะฮะจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะฮะ ลูกค้าท่านใดจะได้ไปนะครับ สวยๆแบบนี้นะ ซอกเซิร์ก มืดไปหน่อยเดี๋ยวนี้จะให้ดูแสงสีนะภายในนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะ ระบบไฟใช้ได้ครบเลยนะสีสวยงามนะครับเรียบๆพื้นๆนะเป็นสี warm นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะไม่ต้องห่วง นะครับเป็นไมโครบัสนะแยกแผงมาเรียบร้อยแล้วอยู่ใต้ท้องนะฮะเพิ่มใหม่อีกหนึ่งแผงนะครับ เครื่องเงียบๆแบบนี้เลยนะการันตีเครื่องเกียร์ให้ 10,000 กิโลนะครับ เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะฮะ สีสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นฝาครอบฝากระโปรงนะครับเป็นพลาสติกนะตัวนี้ เป็นพลาสติกนะตัวแต่งนะครับ โลโก้อยู่ครบเดี๋ยวผมคอยดู บางปานสังกะสี เคาะได้ทั้งวันนะครับบางจัด เครื่องเงียบๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะเครื่องเสียงก็ Pioneer นะครับฟังในรถได้นะไม่มีตู้ซับนะครับ ไม่มีจอนะครับ เป็นรถรับผู้บริหารของโรงงานนะครับแต่ไม่ได้รับพนักงานนะครับ <coughs> รับผู้บริหาร นั่งทีก็ คนสองคนเป็นรถบริษัทนะครับ รถเลี่ยมมาก นะครับกึบกับกึบกับหมดนะ มุมนี้ยังรอนะ ปี11นะครับมือเดียวป้ายแดงแล้วป้ายฟ้าแท้กำเนิดด้วยนะครับลำนี้ โลโก้อยู่เคาะฝั่งนู้นไปแล้วเดี๋ยวมาเคาะฝั่งนี้บ้าง นะ บางแบบบางเฉียบอะ เดิมจ๋าเลยนะ ใครได้ไปคุ้มจัดเลยครับลำนี้ บางๆเลย ภายในเลี่ยมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ติดตามนะรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับและอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะครับช่อง YouTube นะฮะ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะมานำเสนอนะให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะได้เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับ สวยนะฮะลำนี้ เลี่ยมๆนะครับมือเดียวป้ายแดงด้วย ป้ายแฟกป้ายฟ้าแท้กำเนิดด้วยนะครับ คุ้มนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนกันนะครับ เลี่ยมๆแบบนี้นะตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำจัดเลยครับลำนี้ เครื่องเงียบๆนะ วันนั้นผมรีวิวเครื่องไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่2นะที่จะให้ดูแสงสียามกลางค่ำกลางคืนนะฮะว่าแสงเป็นยังไงนี่ประมาณนี้เลยครับ สวยงามนะครับเรียบๆนะ เรียบหรูดูแพงนะครับ มีสไตล์นะครับ สีสันไม่ฉูดฉาดนะครับสี warm ทั้งคัน ยามเย็นยามเย็นนะครับ โอเคนะครับ